สวัสดีครับวันนี้พามา GundamSmith นะครับนี่จริงๆวันนี้ร้านหยุดนะขอ
สวัสดีครับ วันนี้ร้านหยุดเปิดพิเศษเปิดพิเศษ
เข้ามาพิเศษเพราะของเข้าเยอะแล้วผมมาดูของบางอย่างที่ GundamSmith เขาไปดิวมาอันนี้ผมสนใจมากเดี๋ยวดูตรงนี้ก่อนนะครับมีอะไรบ้างตรงนี้
ตรงนี้ก็เป็นงานของกูสมายทั้งหมดเลยครับส่วนใหญ่เป็นงานของกูสมายนะครับก็จะมีเนี่ยครับพวกมีอัพความีเชนซอแมน
เป็นงานดอยใช่ไหม
งานใช่ครับงานดอยอันนี้ก็จะเป็น Figma ก็จะอันนี้ของโฮโลไลฟ์พวก VTuber
ไอขอดูตัวนี้หน่อยได้ไหม Figma ตัวอะไรผู้หญิงสวยเลยดูหน้ากล่องหน่อยมี
นี่ครับโฮโล
Figma ด้วยนะ
สวย
ชาวศาลายานะครับไม่ต้องไปไกลมาแถวนี้ก็ได้มี Figma ขายเหมือนกันตัวนี้จากเรื่องอะไรรู้ไหม
ตัวนี้ไม่เหมือนจะเป็น character ของไอตัว VTuber ครับเขาก็จะเป็นตัวแบบสร้าง character ขึ้นมาน่ารักน่ารัก แล้วก็ หลายๆคนที่เป็นแฟนคลับน่าจะชอบกัน
Figma เนี่ยจุดขยับมันก็ค่อนข้างอิสระนะพี่เคยเล่นและงานสวยมากนะครับงานเป็นพวก character ญี่ปุ่นเนี่ยนะครับเป็นพวกเมื่อก่อนที่เคยเล่นเป็นไกเวอร์เป็นอะไรพวกนี้ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในลาย Figma นะเนี่ย Mark Factory เนี่ยใครเก็บไกเวอร์น่าจะคุ้นตานะครับนี่ศาลายามีขายนะตัวนี้
ครับ
นะฮะเป็นลายของ Figma แล้วก็นี่เห็นมาทางนี้เป็น Chainsaw Man
มีสองร่างเลยนะร่างเดนจิ
มีสองร่างเลยร่างคนนะครับร่างคนนี่แล้วก็เป็นร่างตัวที่แปลงร่างเป็น Chainsaw Man แล้วนะครับนี่
แล้วก็
อันนี้มันของค่ายอะไรนะ
อันนี้ค่ายของ กูสมัยเลยครับแต่เป็นรุ่น Pop Up Parade
อ๋อเป็นลายของเขาอีกลายหนึ่ง
ใช่มันจะเป็น figure ราคาที่จะถูกลงมาหน่อยเหมาะกับแบบตลาดกลางๆอะไรเงี้ย
เดี๋ยวขอดูหน่อยงานสีงานอะไรก็โอเคนะ เท่าที่ดูนะฮะใช้ได้นี่ก็เป็นสินค้าที่มีนะเป็นลายไอ้ดอย
อันนี้มีครับอันนี้ยังมีอยู่เบอร์เจอร์ครอบครัว
นี่อันเนี้ยมีนี่นะครับครบไหม
ครบครับครบสามคน
ครบเลยนะครับนี่ครบ3คนเลย นี่นะฮะแล้วก็เป็นอะไรอีก
มีโอเวอร์ลอดมิคุก็ยังมีครับ
โอ้หลอดมีตัวนี่ไหมตัวกระโหลกไหม
ตัวกะโหลกเหมือนจะมีแต่ว่าเดี๋ยวต้องไปดูในสต็อกก่อนครับถ้ามีเดี๋ยว
โดนไปแล้วดิ อ๋อนี่นะครับใครสนใจมาทักได้นะเด็กๆสาวๆเนี่ยชอบเล่นนี่นะครับ
แล้วก็จะมีนี่ครับกล่องสุ่มวันพีช
ของสูวันพีซมันเป็นยังไง
กล่องสุ่มวันพีชตามหน้ากล่องเลยก็คือเนี่ยมันจะเป็นธีมจีนๆนะธีมจีนๆหน่อยมีเรือมีอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แต่คือทางร้านอ่ะขายแยกก็ได้หรือถ้าใครงบถึงอยากเก็บครบทีเดียวเหมาไปเลยก็ได้ก็อีกราคาหนึ่งเหมือนกัน
เหมาเลย อ๋อ มันคือกล่องสุ่มใช่ไหม
ใช่ครับ
ไม่ได้หมายความว่าเปิดมาจะมีทุกตัว
มีโอกาสครบแต่โอกาสไม่ครบก็มีเช่นกัน
และอันไหนอีกอันนี้กล่องสุ่มเหมือนกัน
กล่องสุ่มของโตเกียวรีเวนเจอร์ครับ
นี่โตเกียวรีเวนเจอร์นี่นะฮะ
ดราก้อนบอลก็มี
เอ้ยดราก้อนบอลนี่น่าโดนผมนี่แฟนดราก้อนบอลเสียงอะไรเสียงรถไฟ
เป็นรถไฟ
<laughs> ร้านอยู่ใกล้ร้านรถไฟนะใครสะดวกไม่สะดวกรถเมล์มารถไฟได้กระโดดลงมานี่นะครับ
ครับระยะอีกนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นของ
นี่
เขาเรียกว่าเป็นงานของQMSV
เป็นกันดั้ม
เป็นกันดั้มนะครับเป็นสุ่มเหมือนกัน
เป็น mini box
mini box มันก็จะเป็นธีมของปี 2023 เป็นตรุษจีน
อ๋อเป็นธีม
ไม่ใช่เชิงตรุษจีนครับแต่ว่ามันจะเป็นนักษัตร
นี่นะครับก็เป็นกล่องสุ่มนะเปิดมาในข้างกล่องใช่ไหมเป็นแบบดีไซน์แบบข้างกล่อง
ใช่ครับเป็นแบบดีไซน์แบบนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยวมีบอกไว้นิดนึงก็คือจะมีเป็นแบบปีหน้านะน่าจะมีเป็นเวอร์ชั่นรุ่นนี้แหละเป็นของ2024ก็คือจะเป็นนักษัตรต่อไปอีก เพราะว่าอันนี้มันมีประมาณแค่น่าจะ4หรือ5นักษัตรนี่แหละครับ
นี่กล่องนี่เป็นแบบนี้ นะครับเดี๋ยวดูมุมต่อไปดูมุมนี้นะครับ กล่องบึ้มเลย อันนี้ตัวอะไร
ไซโคซาคุครับกันดั้มทันเดอร์โบ
นี่มันตัวใหญ่ไหมเป็นสเกล1:100 ธรรมดา
ว่า 1 ต่อ 100ครับ ก็คือตัวซาคุอ่ะก็1ต่อ 100ปกติแหละ แต่มันจะไปใหญ่ตรงไอ้ท่อด้านหลัง
ไอ้ท่อ พลังงาน
ด้านหลัง ก็คือยาวนะ มันจะประมาณเนี้ย ก็คือถ้าใส่ตู้อีเกียไม่พอ
ก็ล้นอ่ะ
ล้น
แล้วนี่กล่องประมาณเท่าไหร่ครับราคา
กล่องบางร้านขายอยู่3,100ครับ
กล่องมันเริ่มเลย มีกี่กล่องมี2กล่อง
มีในสต็อกมีอีก
อ๋อมีอีก
น่าจะมี3
มีเยอะมีเยอะนะครับชาวศาลายามานะ
มีเยอะอยู่ครับ
มาดูนะครับ แล้วข้างล่างนี่ก็เป็นพวกอะไรอ่ะ
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมน
Toy Story นะครับ ตัวนี้ก็สวยแปลงร่างได้
ตรงนี้ ไหนไหน
ในตัวนี้ครับบิ๊กโทนี่
ไหนขอดูหน้ากล่องหน่อย
มันเป็นตัวจะตะตูน
นี่นะครับ นี่ แปลงร่างได้ด้วยเหรอ
แปลงร่างได้ครับอย่างนี้เป็นร่างหุ่นอันนี้เป็นร่างรถถัง
นี่นะครับ ก็มาดูนะ
สีสวย
ฮะ นี่แล้วก็มีเป็นพวกปากกาอะไรมีหมดนะครับสีเสืออะไรพวกนี้มี
ได้ครับ
เอ๊ะ อันนี้อะไรอ่ะนี่
อันนี้เป็นของกาอันนี้เป็นยี่แบรนด์ของเกาหลี GUNPRIMER อันนี้มันจะเป็น joint guard ครับก็คือสำหรับโมเดลไหนที่มีปัญหาหรือว่ามี รีวิวมาว่าเวลาประกอบเสร็จแล้วข้อมันหลวมก็เอาไอ้พวกนี้ครับไปแปะตามข้อจุดขยับมันก็จะกัน
อ๋อเหมือนตัวแก้หลวมนั่นแหละ ใช่ไหมอ๋อ
ใช่ครับแต่เราก็ไม่ต้องใช้น้ำยานี้ก็เป็นแผ่นเหมือนเป็นแผ่นกาวครับแปะได้เลย
อันนี้ดี อันนี้ดี เอ๊ะร้านเป็นตัวแทนเลยป่ะ
เป็นตัวแทนอย่างถูกต้องเลยครับนำเข้าเอง
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันแบรนด์ระดับโลกเลยนะ
ระดับโลกแล้วนะครับ
โอ้โห ไม่ธรรมดา แล้วนี่อะไร
อันนี้ เป็น
runner clip
runner clip ครับก็คือตัว วางแผง runner
อ๋อ ตัววางแผง runner
ใช่ในกล่องนี้มันก็จะมี10ชิ้นแล้วก็จะมี label part letter part ก็คือไอตัวที่เป็น A1 A2 A3 อะครับ
อ๋อเอา
สามารถเอามาแปะกับตัวที่วางได้ เราก็จะดูสะดวกขึ้นแล้วตัวนี้ก็ตัวท็อปของตัวเขาเลยครับก็คือไอตัวลบรอยลบ
อันนี้อะไร ตัว อ๋อตัว
ลบรอยตัด
เหมือนคล้ายๆตะไบใช่ไหม
ใช่ครับมีตะไบแก้วมีตัวฟองน้ำขัดเงาแล้วก็มีผ้าสำหรับเก็บงาน
เดี๋ยวขอดูหน่อย เดี๋ยวตอนท้ายเดี๋ยวขอดูหน่อยอุ้ยนี่เป็นตัวแทนจำหน่ายเลยเหรอ
ได้ครับได้เลย เป็นตัวแทนจำหน่ายครับ
โหไม่ต้องสั่งเองนะมาเอาสั่งที่ร้าน GundamSmith ได้เลย
GVA ไม่ต้อง ใช่
แล้วมีอะไรอีกข้างบน เอ๊ะโมโชทอยมาไงเนี่ย
อันนี้โมโชทอยมีครับ ได้มาแบบฟลุกๆ
เฮ้ย มีโมโชทอยนี่คือ อันนี้ผมบอกเลยนะ เป็นงานจีนที่ผมมั่นใจที่สุดแล้วว่า QC โคตรดีนะครับ ตั้งแต่รีวิวงานจีนที่เป็นลิขสิทธิ์มา ค่ายนี้แม่งสุดยอดสุด QC แบบคือดีมาก ไม่เคยเจอปัญหา เจอก็เจอนิดเดียวที่แบบเฮ้ยขี้เล็บอะอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้มีเป็นโมโชทอยเป็นของกูสมายใช่ไหมที่เขาดีลกับทางญี่ปุ่น
ใช่ครับเป็นล็อตฟู้ดสมัยใช่ครับหน้ากล่องผมไม่แน่ใจว่า สายตาก๊อปปี้แค่ไหนไอ้พวกนี้แต่ว่าเห็นได้ชัดเลยก็นี่
คล้ายๆคล้ายๆมีเป็นกูสมายโลโก้
มีเป็นฟู้ดสมัย X โมโชทอยนะครับ
ตัวนี้อยู่เท่าไหร่
ตัวนี้ขายอยู่ 6,700 ครับ
เฮ้ยตัวนี้ก็โคตรดีนะ ผมบอกเลยว่าถ้าลูกเล่นเนี่ยดีกว่าตัวไอ้ทาเคดะมันมีไฟมีอะไรเนี่ยแล้วอาวุธเยอะมากนะครับ ใครที่ยังไปแบบมัวตามทาเคดะที่ราคามันดีไอ้ตัวแดงอ่ะมาลองเล่นตัวนี้ก่อน ผมมั่นใจว่าจะถูกใจกว่าทาเคดะ
และก็คุ้มค่ากับราคาที่เสียไปแน่นอน
ประมาณนั้นนะครับอ่ะไปทางนู้น
นี่คือ
ไอ้กล่องซีดนี่อะไรเนี่ย
ไอ้กล่อง
โดนแดดเยอะ
โดนแดดใช่ครับโดนแดดเรือ
โดนแดดเยอะนี่อะไร
อันนี้เป็น EX Impulse ครับ
EX Impulse
มันจะอยู่ในซีรีส์ Build Diver ก็เป็นอันนี้เป็นพีบันไดก็
อ๋อพีบันได
ทั่วไป
ก็จะเป็นกล่องซีด
ใช่ครับ ตัวอย่างไม่มี
ไม่เป็นไร
อาจจะมีรูป
เดี๋ยว insert เข้าไป
นะครับ
นี่ประมาณนี้นะครับใครหา
แพ็คหลังสวย
ในข้างกล่องมีไหมดูแพ็คหลังหน่อย
จะเหมือนกันหมดเลยครับ
ไม่มีโอเคเดี๋ยว insert แล้วกัน
เอาได้ครับ
โอเคมีไหนอีกนำเหนือ
ตัวท็อป
ตัวท็อปนี่
เหมือนกันตัวนี้ก็ดูกันเยอะ
วิง กันดั้มวิงนะฮะแล้วก็มีอะไรอีกเอ๊ะนี่เรืออะไรเนี่ย
เรืออันนี้อ๋ออันนี้อยู่กับร้านมาสักพักแล้วครับอันนี้เรือมันอยู่ในซีรีส์เดียวกับยามาโต้
อ๋ออันนี้ต้องรุ่นหน่อยรุ่นแบบรุ่นใหญ่หน่อยถึงจะรู้จัก
ใช่หรือคนที่ชอบยาน
แล้วนี่อะไรอันนี้อะไร
ก็จะเป็นซูเปอร์มินิบาครับไอเรียกย่อๆว่า SMP
มันคือ
จะเหมือนกันพาเลยประกอบเหมือนกันเลยแต่แค่มันก็จะเป็นเกาะกลุ่มอย่างในตามพวกซูเปอร์โรบอทเซนไตไม่ค่อยมีกันดั้มเท่าไหร่
คือเป็นตัวพวกนี้แต่ว่าเป็นแบบประกอบ
ใช่ครับเป็นแบบประกอบเล็กๆน้อยๆครับไม่ถึงกับตัวกันดั้มแต่ก็มีประกอบได้อันนี้ทางร้านก็ขายยกเซตก็คือ มันจะ
เป็นเซต2กล่องนี้ใช่ไหม
ใช่
อ๋อนี่ ข้างบน
ครับคู่ปรับของไซโคซาคุยังมีเหมือนกัน
โอ้โห
ซื้อคู่ได้เลย
คือภาคนี้มันเป็นภาคการ์ตูนเหรอ คือมันทำไมมันแบกกันเยอะจังไอ้ภาคเนี้ยมันแบกอะไรกันนักหนา
มีเป็นการ์ตูนครับมังงะก็มี
อ๋อไอโล่อะไรพวกนี้มันก็คือไอ้นั่นก็ท่อพลังงานบึ้มเลยอันนี้ก็โล่บานเลย
ใช่
มีตัวไหนอีก
มีตัวไหนอีกที่เข้ามาใหม่ๆก็มีนะครับ
กล่องซีดอีกแล้ว
กล่องซีดอีกแล้วเหมือนกัน
เป็นเต็
ช่วงนี้ทางร้านเอาของซีดมาเยอะ
โอเคนี่
ตัวนี้มีอันนี้แจ้งก่อนว่าเป็นเฉพาะแพ็คเสริม
อ๋อมีแต่แพ็คเสริม
ก็มีใช่ครับแต่อันนี้ก็คือถ้าเกิดลูกค้าท่านใดมีไอตัวเอทหนึ่ง normal อยู่แล้วซื้อตัวนี้ได้
อ๋อเอาไปใส่กันได้เป็นแพ็คเสริมโอเคนี่ก็มี RG อีก RG ก็เยอะเหมือนกันนะ
ก็เยอะครับตอนนี้ก็รีมาแล้ว
โอ้ยมี Perfect Size ด้วยผมก็มี <laughs> ยังไม่ได้ประกอบดองจนเค็มแล้ว
กล่องสุดท้ายแล้ว
กล่องสุดท้ายแล้วนะนี่ Perfect Size นะครับแล้วก็มีเป็น Unicorn นะฮะ RG นะ Unicorn Banshee
ก็มี
เฮ้ย Unicorn นี่มีคนบอกให้ผมเล่นเหมือนกันนะ Unicorn เนี่ยเขาบอกว่าแหลมมากเลย RG เนี่ย
สวยครับสวย
ใช่ไหม
สวยก็ในถ้าเป็นยุคก็อันนี้ก็แก้ไขเรื่องข้อหลวมได้นิดนึงแหละ
โอเคข้างล่างนี่มีอะไรบ้าง
มีมาคอสครับมาคอส
เฮ้มาคอสผมรีวิวไปแล้วนะแนะนำเลยโคตรดีเลยสวยด้วย
อย่าลืมไปดูคลิปก่อนซื้อนะ
ใช่ไปดูคลิป
เพิ่มความอยากได้
แล้วตัดเส้นโคตรมันนะผมบอกเลยร่างยานเนี่ยตัดเส้นมันมากแต่ว่าต้องอายุประมาณผมอ่ะเขาถึงจะรู้จักกันเด็กๆไม่ค่อยรู้จัก
ได้ครับ
แล้วนี่อะไร
เพิ่ง restock มาครับ
อันนี้ชื่ออะไรเนี่ย
Thunderbolt Atlas ครับ
อันนี้อยู่ภาคอะไร
Thunderbolt เหมือนกันครับ
อ๋อ นี่ตัวนี้
เห็นหลายๆคนน่าจะ 3-4 เดือนก่อนมาตามหากันอยู่เอาเข้ามาแล้ว
เอาเข้ามาแล้วนะครับนี่นะฮะมีสต็อกด้วยนะครับมีหน้าร้านเนี่ยเห็นเนี่ย6กล่องเลยนะฮะนี่นะครับ
แล้วก็ใครที่ยังตามไม่ทันนี่นะขยับมา
นี่ตามไม่ทันเนี่ยผมเนี่ย ตอนนี้รบกวนหยิบกล่องมาดูหน่อยครับ
ได้ครับ
แอเรียล1:100เป็น full mechanic ตอนที่เขายังไม่ออกเนี่ยผมไปตามหุดหลายที่มาก จนออกมาแล้วป่านนี้ยังไม่ได้ประกอบเลยนะครับนี่มีที่ร้านนี้นะมีอยู่หน้าร้านมี 4 กล่องนะครับ
มีสี่กล่องครับมีสี่
มีรองรับกันอยู่นะครับ ชาวศาลายาอีกแล้ว <laughs> พูดอะไรไม่ถูกก็ลงที่ชาวศาลายา
ได้ครับ
แล้วเนี่ยอันนี้ผมเพิ่งเห็นนะ
อันนี้ก็เรียกชื่อเรียกยากนิดนึงกันโววา
อันนี้อยู่ภาคนี่นะ Wish for Mercury แล้วก็จะมี
อันนี้ภาค Wish for Mercury เหมือนกัน
2 ตัวเอก
สองตัวเอกอย่างนี้
มาแบบเป็นFigure-rise เนาะเป็น character เลย
ใช่ครับประกอบใช่
มีจุดขยับเป็น action figure นะฮะแล้วก็มีอะไรอีก
แล้วก็ตอนนี้ยังมีอยู่นะครับเซต้า
เซต้า
ชินจูไซตรงนี้ใครๆก็หากันอยู่
ชินตัวมี นี่แล้วก็อะไรนะ Providence
Providence ใช่ครับ
โอ้โห Providence นี่เจ็บใจมากเลยยังดองอยู่เลย <laughs> ดองตั้งแต่ร้าน GundamSmith ยังไม่เปิดอ่ะเอาง่ายๆกี่ปีอ่ะ <laughs> ดองนานมากแล้วอ่ะเออข้างบนนั่นอะไรอ่ะ
4-5ปีแล้ว ข้างบนตัวนี้เป็น ตัวที่2ที่มาก่อนตัว Forbidden Gundam ที่เพิ่งเข้ามาครับ Vader Gundam ตอนนี้คือเขาออกมาครบ3ตัวแล้ว Calamity
หยิบถึงไหมหยิบถึงไหมขอดูหน้ากล่องหน่อย
ได้ครับ มันก็จะมี Calamity Vader แล้วก็ตัว Forbidden อย่างนี้ประกอบออกมาเป็นแบบนี้แปลงร่างได้
นี่ นี่ สวยงาม
นี่ครับเขาเล่นคู่กันได้ใครมีอยู่แล้วก็เก็บตัวนี้ต่อแล้วก็อีกตัวหนึ่ง
ครับและอีกตัวหนึ่งมีไหม
ก็ครบ อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไว้ดูเฉยๆก็ได้ครับอยู่ตรงนู้น
อ๋ออยู่ตรงนู้นอยู่ตรงนู้น เหมือนจะโดนเหมือนจะโดน แล้วนี่อะไรครับเนี่ยสองกล่องนี้
อันนี้ ผมไม่ทันนะไม่รู้พี่ทันหรือเปล่ากันบัสเตอร์
อยากขายแล้ว <laughs> ไม่ทันเหมือนกันแต่คุ้นชื่ออยู่คุ้นหน้า
กันบัสเตอร์อันนี้เป็นตัวหุ่น
มันเป็นการ์ตูนพวกหุ่นอภินิหารไหมเก่าๆไหม
ทรงนั้นครับเป็นแนวยุค
ทรงนั้น
Super Robot Brave อะครับทรงเบฟ
อะไรประมาณนั้นอ่ะ คุ้นตาแต่ว่าไม่ได้ดูนะไม่เคยดู
ด้านหลังนะครับอันนี้คือกล่องตัวหุ่น
แล้วสวยนะ
สวยครับ
ตัวมันใหญ่ไหมเนี่ยประกอบแล้ว
ตัว ไม่ได้ใหญ่มากครับแต่ก็น่าจะสูงกว่า HG นิดนึง
อ๋อก็โอเคนะครับไม่ได้เล็กมาก
ครับแล้วอันนี้เสร็จ อันนี้ก็จะเป็นตัวแพ็คเสริมเขา
อ๋อแพ็คเสริมอ๋อพี่ตอนแรกพี่นึกว่าเป็นกล่องเดียวกันไม่ใช่เป็นแพ็คเสริมโอ้โห
มันจะเป็นอันนี้ครับ ใช่แต่ทางร้านขายคู่นะก็จะนี้เซตเดียวจบเลย
โอเค
SMP Super Mini ครับ
ฮะ แล้วนี่อะไรเนี่ย
แล้วก็
ตัวเนี้ยบัญชีอะไรอ่ะ
อันนี้ ตัวล่าสุดของ ไลน์ ADCS บัญชีครับอันนี้ก็กล่องนี้ก็ให้แถมมาเลยโครง SD โครง CS ครบจบในกล่องเดียว
เล่นเท่าไหร่ตอนนี้ตัวนี้
680ครับ
เฮ้ยไม่แพงได้มาทั้งสองโครงโอเค
นี่มานี่เลยครับ
เมื่อกี้ที่ถามนะครับว่ามันมีอีกกล่องหนึ่งคือตัวนี้นะฮะตัวนี้มันยังไง
ตัวนี้ก็ Forbidden Gundam ใหม่สุดของ เพิ่งเข้ามาเลยเมื่อวันที่ 10 กว่า
ที่ว่ามันมี 3ตัวใช่ไหม
ใช่ครับ Calamity ตัวที่3 ที่ออกมา
ตัวนี้เป็นตัวหนึ่งตัวในสามไอตัวที่3นี่นะครับสวยงาม
อันนี้ 1:100 Full Mechanic ครับ เกรดเดียวกับ Aerial เลย
งานดีอีกแล้ว
งานประกอบออกมา
นี่จะเป็นประมาณนี้
หลายๆคนบอกว่าสวยหน้าตาดี
นี่นะครับ นี่ประมาณนี้นะเรามีหน้าร้านใช่ไหมมีขายหน้าร้านมีไหม
ห น้าร้านมีอยู่ครับวาง
ตัวนี้มีนะแล้วอันนู้นอะไรนะ
หน้าร้านเลยครับ อันนี้แต่อันนี้แจ้งก่อน Exodia หมดแล้วแต่ว่านี้ลูกค้าเขาจองไว้
นี่ของลูกค้าจองไว้เนี่ยตัวเนี้ยผมเห็นในกลุ่มเขาลงกันเยอะมากเลยตัวมันใหญ่ใช่ไหมสวยตัวใหญ่บึกบึนใหญ่ประมาณเนี่ยถึง30 ไหม
ตัวมันใหญ่ครับมันใหญ่ โอ้ ไม่ถึง30เซนครับแต่ก็เทียบเท่ากับ MG ดีไม่ดีสูงกว่า MG นิดนึงด้วยนะ
ก็ถือว่าใหญ่อ่ะก็ถือว่าใหญ่อ่ะนี่
detail ถือว่าดีครับ
และสีมาแบบเป็นด้านๆนะกึ่งด้านมาแล้ว
ใช่
ไม่ต้องจริงๆไม่ต้องทำสีก็ได้มั้งเนี่ย
ใช่
พ่นเคลียร์ก็จบแล้ว อันนี้สวยนะครับ อันนี้คือผมขอดูเพราะว่าผมเห็นคนในกลุ่มเขาพูดถึงกันเยอะตัวเนี้ยนี่นะครับ ก็อยากให้เห็นว่างานมันเป็นประมาณนี้อ่ะแล้วอีกกล่องหนึงตัวเนี้ยมัวแต่จ้องอด
จ้อง
<laughs> อด เพราะว่ามาเท่าไหร่ก็หมด
มาไม่เคยพอครับ
นี่ นี่ตัวนี้นะครับ เป็นอะไรตัวนี้พี่ไม่เคยเล่นเลย Freedom Gundam
Freedom Gundam
มันคืออะไร
มันคือเกรดที่เป็น MG แหละ คือแผงทุกอย่างอ่ะถ้าเทียบกันแล้ว MG เลย แต่แค่เขาย่อขนาดลงมาให้อยู่ในขนาด SD
ให้มันมีจุดขยับเยอะกว่า SD ทั่วไป
ใช่ครับ
แล้วก็รายละเอียดเยอะกว่า
รายละเอียดเยอะกว่า แต่ว่าก็ความสูงพอประกอบเสร็จแล้วก็สูงกว่ามันอยู่ก้ำกึ่งเลยครับ ระหว่าง SD กับ HG ก็คือจะเป็นขนาดที่เหมาะมือขึ้นมาอีก
แล้วโคตรฮิตเลยนะ คือมาเท่าไหร่ก็หมดใช่ไหม
ถ้าใครไม่ทำตอนนี้ก็รออีกนิดนึง
ไม่เป็นไร
เอาเข้ามาเรื่อยๆ
เรา pre บาบาทอสไว้แล้ว เดี๋ยวค่อยไปเริ่มที่บาบาทอสอ๋อเดือน 10ก็โอ้ยอีกแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
หาเงินไม่ได้หาเงินไม่ทัน
อันนี้ของ GUNPRIMER ครับ ชื่อรุ่นRazor ครับ
เดี๋ยวเปิดดูหน่อยครับ อันนี้ผมก็ไม่เคยใช้เหมือนกันนะ งานมันดูหรูหราอลังการมาก
จากเกาหลีนะครับ จะมี
ข้างในกล่องมีอะไรบ้าง
ข้างในกล่องมีคู่มือการใช้งานครับ
เป็น
จะบอกว่า
เป็นภาษาอังกฤษเนาะ
เป็นภาษาอังกฤษด้วย
ภาษาอังกฤษด้วย
ถ้าใครแบบติดปัญหาภาษาก็ใช้ Google Translate ได้เลย ครับมีขั้นตอนลงตะไบลงตัว balancer ลงตัว recover
นี่นะครับเป็นคู่มือมีคู่มือการใช้ให้
ในกล่อง
นะครับแล้วก็จะมี 3 ชิ้นมีอะไรบ้าง
ตามลำดับได้เลย Razor ครับเป็นตัวก็เรียกง่ายตะไบแก้วเลย
ตะไบแก้วตัวที่2
balancer ก็คือตัวที่แบบว่าขัดเพื่อให้ชิ้นงานเงาขึ้นอะไรแบบนี้ครับเก็บรอยตรงที่เราตัดแล้ว recover ก็คือตัวปิดงานก็เป็นผ้าขัดให้ตัวงานเนี่ยออกมาแบบเงางามแล้วก็ลบรอยออก
โอเคนะครับใครสนใจนะครับมาที่ GundamSmith ได้นะครับก็พามาดูกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับโอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ